ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ ตอนนี้เราก็มาเก็บผักเนาะนี่
ว้า ว
มาเก็บมะเขือของเรานี่
อืม
โอ้โห น้องก้อยเจออีกแล้วเหรอ นี่เนาะ เราก็จะเก็บมะเขือ นี่
เราต้องหาดูดีๆ
เราก็จะเก็บมะเขือเอาไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าว
นี่ เจออีกแล้วนี่
คุณแม่ไม่ทันหนูอีกแล้ว
โอ้น้องก้อยจะเป็นคนปิดไวมากเนาะ แม่ตามไม่ทันเลย แก่แล้วลูกหน่วยนั่นน่ะ
ไม่เอานะ
นี่หน่วยไม่แก่ทำไมลูกไม่เก็บ นี่
อืม
นี่เนาะมะเขือของเรา
ต้นนี้ไม่ทันแม่ซะแล้ว
นี่
นี่ไง
นี่ เห็นไหมคะ
โอ้เจอหลายลูกไม่
วันนี้เมนูของเราจะกินกับ
นี่ไง นี่
ลาบเนาะ
นี่ค่ะ เอฟ ซี
โอ้โห สวยเนาะ
อุ๊ย
ไป ไปต้นอื่น
อุ๊ยเดี๋ยวแม่
ไหนอะ
เดี๋ยวหนู
ไหนอะ
เจออยู่นะ
เจอแล้วเหรอ
หนูเหมือนมันอยู่ต้นนี้แหละ
เหรอ หมดแล้ว
มัน
มาต้นใหม่กัน
ตอนนี้ยังไม่มี
มาต้นนี้กัน นี่น้องก้อยน่าจะไม่ทัน
นี่ ทันแหละ
แม่เนาะ
ต้องทันแหละ
นี่ คายเด้อคายเด้อคายให้ได้ต้นมะเขือนี่กะนี่เนาะเมนูของเราวันนี้ก็จะลวกผัก
นี่ค่ะ นี่ได้สามลูก
กินแต่แบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ
มากินแบบบ้านใหม่เลย
อืม
ออกหมดแล้วตอนนี้
หมดแล้วเหรอ
โอ้โห
หมดก็ พอแล้ว
เดี๋ยวที่เจอลูก
ลูกใหญ่นี่มันแก่แล้วแม่ก็จะไม่ปิดเนาะนี่
ทำไมไม่เก็บ
ไม่เก็บลูก เราก็จะมาเก็บ เราก็จะมาเก็บอะไร
ผัก
ดอกฟักทองของเราเหมือนเดิมนี่เนาะ แล้วเราก็จะเก็บเอาไปลวกเอาไปต้ม อะไรลูก นี่เนาะเราก็จะมาเก็บผักของเรา นี่
เอฟ ซี มีชอดวนก็คือชอดวนหนูกินองุ่นอืม
กินแต่แบบบ้านๆเนาะ
นั่นน่ะกินแต่องุ่นหน้าหนูหน้าหนูเดี๋ยวเป็นองุ่นอยู่แล้วอะ
เราก็จะกินผักลวกผักกันอีกเหมือนเดิมเนาะวันนี้ นี่อาหารบ้านๆของเราเนาะ
บ้านบ้านทุกวัน
ใช่ กินแบบบ้านๆทุกวันนี่
แต่อร่อยนะ
อร่อยสิ มีวิตามิน ผักของเราเน่ะมีวิตามินปลอดสารพิษด้วย
ถ้าเราปลูกเองเราปลูกเอง
ใช่ เพราะว่ามันปลอดสารพิษด้วย
แล้วก็มันไม่มีปลอดสารพิษแล้วก็ไม่มีไม่ไม่สารพิษ ปุ๋ยกับน้ำที่รถอ่ะ
นี่เนาะ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆกันเนาะพี่น้องเนาะนี่
ต้องหวานน่ารัก หาหนูน่ะตอนนี้ได้เก้าตัวแล้ว
เนาะ
ค่ะ
นี่เนาะเราก็จะมาเก็บผักกัน ส่วนน้องก้อยก็จะช่วยแม่เก็บเหมือนกันเนาะ นี่ ผักของเราก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเพราะว่า เก็บกินทุกวัน เก็บกินเป็นประจำเนาะนี่ เราก็จะมาตรงนี้กัน
อยากกินแกงเขียวหวานอ่ะ
อยากกินแกงเขียวหวานเหรอ
ค่ะ
แม่ทำไม่เป็น แม่ทำแกงเขียวหวานไม่เป็น
ตอนนี้หนูหิวข้าว กิน หนูอยากกินไก่ เค เอฟ ซี กับ เฟรนช์ฟราย
แถวบ้านเราไม่มีขาย
หนูเคยกินไปแล้ว หนูเคยกินอยู่กับยาย
แถวบ้านเราไม่มีขาย
อยากกินมากแต่ตอนนั้นหนูได้กินครั้งแรก
นี่เนาะ ผักของเรา ก็จะเก็บผัก เอาไปต้มเอาไปลวก เอาไปแกงกันเนาะนี่พี่น้องเนาะ เราก็จะมาเรื่อยๆกันเนาะนี่ เก็บผักกัน เมนูของเรา
เมนูไม่ใช่เรนู
เมนูเมนี เมนีเมนา นี่เนาะเราก็จะมาเก็บผัก กัน
เอฟ ซี คะ เอฟ ซี เข้าใจคำว่าต้นโคกนะคะ นายยังบอกเลย
นี่เนาะ ผักของเรา เราก็จะเก็บไปต้มไปลวก
ต้นโคกแปลว่า ต้นโกโก้ หรือเปล่าไม่เข้าใจ เมนูแบบบ้านๆ
นี่เนาะเราก็จะเก็บผัก ไปต้มเอาไปลวกเอาไปลวกเอาไปต้มเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ